สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า234บารมีบอนมีบอนที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทนะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997เดี๋ยวมีเรื่องสาวสุดสวยๆน้องก้อยรับสายนะครับผมบอนทุกต้นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วต้นไหนเป็นไม้ไซส์ใหญ่กระถาง8เดี๋ยวผมแจ้งทีเนาะไม่มีไม้เล็กกระถาง3กระถาง4เด้อเป็นฟอร์ม 5.5 สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยครับพี่มาครับผมเริ่มกันที่9ทับนี่เลยหน้าแดงด่างเหลืองครับพี่เนาะแดงเหลืองทองสวยๆนี่เลยหน้าสวยเข้มปัด9ทับไซส์ใหญ่ 5.5 นิ้วด้านข้างนี่พี่ต้นเบลอเบลอเลย9ทับ100 บาทครับพี่สวยสวยเลยจาก9ทับ100เดียวงามๆครับผมต้นนี้ปักษาพระนาวันครับพี่กัดสีสวยแล้วนี่เลยครับผมพื้นเขียวเนาะเขาจะกัดขาวแล้วก็มีเม็ดชมพูตัดมาอีกทีครับพี่ปักษาพระนาวัน100 บาทครับพี่ได้สวยๆแบบนี้เลยจากปักษาพระนาวัน100เดียวครับผมสายพระเนตรต้นนี้ครับผมเริ่มกัดสีสวยแล้วครับพี่นี่จะงามๆเริ่มกัดแดงมาแล้วแบบนี้แบบนี้สายพระเนตรครับพี่150 บาทจาก 5.5 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วกัดแดงมาแล้วจากสายพระเนตรสวยๆเนาะต้นนี้ หงทองด่างสวยครับพี่ไซส์ใหญ่อันนี้อยู่ในกระถาง6เลยเนี่ยนี่เลยจากใบใหม่ล่าสุดครับพี่นี่เลยด่างสวยๆหงทอง100 บาทครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตหน้าด่างสวยจ้ะแจมแจมแล้วก็มีวิมานดินนี่เลย ด่างสวยๆครับพี่วิมานดินนี่จ้ะนี่จ้ะหน้าเข้มๆหวานๆนะพี่เนาะ100 บาทจ้ะวิมานดินไซส์ใหญ่ ล้น 5.5 หน้าสวย100เดียวครับผมงามๆและด้านในฉัตรธินกรครับพี่นี่เลยจ้ะหน้าสวยจัดใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่จ้ะ ฉัตรธินกร100เดียวครับพี่ต้นใหญ่ไซส์โตล้นกระถาง 5.5 นี่เลยนี่เลย ด้านนี้ทองสยามครับพี่นี่เลยหน้าสวยหน้าดั้งเดิมหน้าแดงด่างเหลืองครับพี่นี่เลยหน้าแดง ด่างเหลืองทองหลอดใหม่มาแล้วทองสยามไซส์ใหญ่ต้นโตเลยครับพี่นี่จะ200 บาทครับผม ทองสยามใบมันเงามากเจอแดดเข้าไปอย่างสวยก็มีวิมานดินเนาะพี่เนาะนี่เลยจ้ะ สวยๆป้าด่างชมพูครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดวิมานดิน100 บาทครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวสวยสวยจากวิมานดิน9ทับนี่เลย หน้าแดงเหลืองทองสวยๆอีกหนึ่งต้นนะพี่เนาะ9ทับ100 บาทครับพี่เนาะสวยๆจากต้นที่2แล้วกันเนาะ9ทับ100 บาทต้นที่2วิมานดินในนี้ก็เป็นวิมานดินต้นที่2แล้วพี่เนาะ100 บาทต้นที่2ใส่ number ไว้ให้จะได้ไม่หลงต้นกันจ้ะต้นนี้รวงตาครับพี่นี่เลยด่างสวยครับครึ่งรวงตาเมือง ใหญ่ๆครับพี่หน้าด่างแดงปัดสวยๆเลย100 บาทจ้ะร้อยเดียวล่วงตาเมืองจ้าและต้นนี้ครับพี่ ราศีมีนสวยๆอยู่กลางดงตรงนี้จ้ะนี่เลยใบใหม่ล่าสุดด่างสวยโบ๊ะบะราศีมีนร้อยเดียวครับพี่100 บาทสวยๆเลยจ้า แตงโมแตงโมแตงโมแดงสวยฉ่ำครับพี่นี่เลยกัดแดงสวยด่างแจ่มครับพี่แตงโมกินนารีครับพี่สวยๆใหญ่ร้น 5.5 หน้าสวย500 บาทครับพี่ไม้ใหม่ ไม้แรแจ่มๆจึ้งๆจากแตงโมกินนารีครับพี่สวยๆครับพี่หน้าแดงแป๊ดเลยด่างตัดมาแจ่มๆครับพี่500 บาทแตงโมกินนรีนะครับผมแล้วก็มีอันนี้เมืองเกาะเกร็ดด่างสวยรอรับประกันความด่างครับพี่นี่เลยเมืองเกาะเกร็ดมา <laughs> เมืองเกาะเกร็ดแต่เมืองเกาะเกร็ดอะไรล่ะนี่เลยหลอดใหม่สวยๆครับพี่เมืองเกาะเกร็ด100 บาทครับพี่ สวยๆครับพี่นี่เลยเม็ดสีเสือมาสวยครบจบแล้วด่างจัมโบเมืองเกาะเกร็ดร้อยเดียวครับผมด้านนี้สีเลือกงามสวยๆครับพี่สีเลือกงาม100 บาทจ้ะนี่เลยหน้าด่างเรืองครับพี่ตัดพื้นเขียวแจ่มๆสีเลิกงามร้อยเดียวครับพี่ร้อยเดียวและเพชรบ้านปทุมเพชรบ้านปทุมครับพี่นี่เลย สวยๆ100 บาทจ้ะเพชรบ้านปทุมจ้า ต้นใหญ่ด่างสวยครับพี่นี่เลยใบแบบว่าอ้วนๆป้อมๆกลมๆนะพี่นะราชธานีครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วหลอดด่างสวยแจ่มว้าวออกมาเลย200 บาทครับพี่ราชธานีราชธานีเลยฟอร์มไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ด่างสวยๆโบบะโบบะเลยนี่ครับพี่ราชธานีด้านนี้ผมให้กาคาบพริกไซส์ใหญ่ต้นโตครับพี่นี่เลยสวยๆอีกหนึ่งต้นคาบมาเยอะจัดใบใหม่ล่าสุดใบนี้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 เลย กาคาบพริก ไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันธุ์ด้านข้างครับพี่นี่จะกาคาบพริกสวยๆต้นนี้ขอ300 บาทครับพี่สวยคุ้มจบต้นนี้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นี่เลยวางอยู่คู่กันเบลเลอร์เบลเลอร์เลยครับพี่กาคาบพริก300 บาทซันเซ็ตใหญ่มาซันเซ็ตสกายไซส์ใหญ่หน้าสวยนี่เลยหน้าส้มเหลืองทองป้ายตัดน้ำตาลครับพี่สวยแจ่มว้าวเข้มๆซันเซ็ตสกาย500 บาทใหญ่ล้น 5.5 ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันนี่จะพี่เอาไปยกลง8 up ลง10ได้เลยซันเซ็ตสกาย500 บาทสวยๆจ้า แบ่งไซส์ใหญ่แม่พันธุ์หนึ่งต้นครับพี่นี่เลยบิ้งมงคลแผงนะครับพี่เป็นหน้าแดงป้ายดำเนาะหน้าแดงป้ายดำนี่เลยสวยเข้มๆครับพี่ไซส์ใหญ่ล้น 5.5 ด้านข้างครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตหลอดใหม่มาแล้วมีมงคลแผงแดงป้ายดำ400 บาทครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันธุ์เบิ่มเบิ่มครับพี่นี่เลยฟอร์มสวย จัดไปและนี้เพชรแสนมณีไซส์ใหญ่ครับพี่ 5.5 ล้นเพชรแสนมณีหน้าสวยนี่เลยครับพี่ส้มเหลืองทองซ้ำๆครับพี่500 บาทจ้ะเพชรแสนมณี 5.5 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วสวยโตไวต้นนี้ครับพี่ฟอร์มล้นกระถางจัดเพชรแสนมณีต้นนี้กระถาง8 นิ้วครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาลไซส์ใหญ่กระถาง8 นิ้วใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยหลอดด่างแจ่มว้าวมากโอ้ผมจะเอียงด้านไหนดี ด้านนี้ นี่เลยนี่เลยหลอดสวยครับพี่ 2,500 บาทครับพี่8 นิ้ว กำลังล้นเลยกำลังล้นปีศาจแดงแผงลูกตาลสวยๆจ้ะนี่เลยนี่เลย ส่วนตรงนี้พุทธคุณครับพี่พุทธคุณอันนี้ไซส์ใหญ่ออกรอยไม้กลางอีกแล้วไซส์ใหญ่สวยโตไวร้น 5.5 ครับพี่นี่เลยหน้าเหลือง แดงสวยครับพี่พุทธคุณ ใหญ่ล้นล้น500 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วพุทธคุณนี่เลยด้านข้างไซส์ใหญ่ต้นโตจัดครับพี่ต้นโตจัดแล้วเนาะนี่เลยมองมุมนี้กระถางไม่เห็นแล้วพุทธคุณหน้าด่างเหลืองตัดแดงครับพี่พุทธคุณหน้าแดงพุทธคุณหน้าแดงใบใหม่ล่าสุด500 บาทสวยๆต้นใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์ครับพี่ใหญ่แม่พันธุ์ไม้มีหัวแล้วครับพี่สวยคุ้มต้นนี้แล้วก็มีทองเดี๋ยวนะ ผมขยับตรงนี้ก่อน ท้องรอท้องรอจ้ะพี่นี่เลยไม้สวยแต่ชื่อรอเพราะน้องชื่อว่าท้องรอครับพี่ สวยๆ300 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วล้นท้องรอครับพี่นี่เลย300 บาทสวยๆแต่ชื่อรอเพราะน้องชื่อว่าท้องรอจัดไปจ้า อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่ 5.5 นิ้วนี่เลยด่างสวยๆฟอร์มกำลังเลี้ยงครับพี่เอาออกมาโชว์แดดหน่อยนี่เลยสวยๆจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์200 บาทต้นที่1ครับผมต้นที่1สวยๆเลยนะพี่เนาะนี่เลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์สวยๆต้นที่2ครับพี่200 บาทต้นที่2ต้นที่2 5.5 นิ้วเช่นกันจ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์สวยสวยต้นที่3ครับพี่ต้นที่3นี้ออกแดดบละสวยแจ่มว้าวครับพี่200 บาท สวยๆต้นที่3อุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้าแดงๆก็หน่อยเหลืองๆไปแล้วแดงๆก็หน่อยครับผมนี่เลยทับทิมนครฟอร์มใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ไม้มีหัวแล้วครับพี่นี่เลยไม้แดงเนาะไม้ป้ายแดงสวยๆแจ่มๆหลอดใหม่พี่ดูทะลุหลังหลอดป้ายแดงทะลุหลังหลอดครับพี่แดงยันก้านทับทิมนคร400 บาทสวยๆต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ทับทิมนครครับผมสวยๆต้นที่2ทับทิมนคร400 บาทสวยๆต้นที่2จ้ะต้นที่2นี่เลยแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครหันแนวนี่เลยหลอดใหม่ก็มาเร็ว2ต้นที่2ต้นที่2ครับพี่ทับทิมนคร400 บาทสวยๆจ้ะมณีจันทร์ด่างสวยแจ่มว้าว กัดเม็ดสีมาสวยแล้วผมยกได้ไหมเนี่ยอยู่ในดง แม่ฟ้าหลวงเลยนี่จ้ะนี่จ้ะ มณีจันทร์ครับพี่สวยมากด่างสวยฮาร์ปเคิงและก็ฮาร์ปเคิงนะพี่เม็ดสีมาแล้ว200 บาทจ้ะมณีจันทร์ ด่างสวยเม็ดสีหวานตัดมาแล้วแจ่มๆต้นนี้เลยครับพี่นี่จ้ะมณีจันทร์200 บาทแล้วก็มี เทพพระสุธานะพี่เนาะสวยต้นนี้200 บาทจากเทพ พระสุธาครับพี่200และก็ แม่ฟ้าหลวงอ่ะด้านหน้านี้เลยครับพี่หลอดใหม่มาแจ่มมากต้นนี้ครับพี่นี่เลยหลอดใหม่บะ ด่างสวยออกมาเลย200 บาทครับพี่แม่ ฟ้าหลวงด่างสวยแจ่มว้าวปีศาจครับพี่ ปีศาจแดงปีศาจแดงนี่เลยต้นนี้ ด่างสวยแจ่มออกมาเลยครับพี่200 บาทจ้ะปีศาจแดงครับพี่หน้าดำด่างแดงอันนี้คือหน้าดั้งเดิม original นะพี่สำหรับปีศาจแดงเนาะ200 บาทสวยๆเลย เจ้าชายรัตติการครับพี่ไม้ดำกัดแดงตัดกันสวยๆครับพี่นี่เลยหน้าดำเข้มปัดแบบนี้แบบนี้จริงๆตอนเล็กเขาจะเขียวๆนะพี่เนาะเขียวๆมาก่อนแบบนี้นี่อันนี้พี่ดูใบรองเดี๋ยวให้ดูใบรองกับใบล่าสุดแดงแล้วก็กัดดำตัดมาครับพี่เจ้าชาย รัตติการครับผม300 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วใหญ่ล้นหน้าสวยดำแดงใบมันเงามากครับพี่นี่เลยใครพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกต้นนี้ครับพี่เอาของดำไปแก้เคล็ดไปแก้นั่นกันหน่อยเนาะพี่เนาะนี่เลยดำตัดแดง300 บาทเจ้าชาย รัตติการรัศมีจันทร์ครับพี่รัศมีจันทร์นี่เลยไม้ด่างสวยน่าเก็บอีกหนึ่งต้นใบใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์หลอดใหม่ใหญ่คักๆนี่เลย700 บาทครับพี่ต้นที่1รัศมีจันทร์สวยๆครับผมอันนี้เอาไปยกลงกระถาง8ได้แล้วนะพี่ใบใหญ่มากพี่ดูผมเอามือแตะดูคนนี้เบลเลอร์เลยรัศมีจันทร์700 บาทครับพี่ต้นที่1รัศมีจันทร์700 บาทต้นที่2ยกลงกระถาง8ได้เช่นกันครับพี่นี่เลยไซส์ใหญ่ใบเบลเลอร์เบลเลอร์หลอดใหม่กลางมาแล้วครับผมนี่เลยจ้ะ700 บาทต้นที่2รัศมีจันทร์จ้า ด้านนี้ เพชรแสนผมขึ้นไปแล้วเอาต้นนี้ดีกว่าครับพี่นี่จากใบกลมด่างแสงจันทร์ครับพี่รัศมีจันทร์ต้นนี้แสงจันทร์แสงจันทร์นี่เลยไม้ใบกลม นี่เลยด่างเหลืองส้มป้ายตัดน้ำตาลนี่มีน้ำพื้นใบน้ำตาลนี่จ้ะ1,500 บาทแสงจันทร์ครับพี่ไม้ใหม่ไม้แรไม้กระแสปีนี้ครับผม 1,500 บาทสวยๆเลยจ้ะรัศมี จันทร์ครับผมต้นนี้ทองนพเก้าครับพี่ด่างแดงเหลืองทองครับพี่นี่เลยใบป้อมๆนะพี่เนาะหลอดใหม่มาแล้วมาแล้วทองนพเก้าทองนพเก้าครับพี่ 1,000 บาทจ้ะ สวยๆ 5.5 นิ้วกำลังฟูฟ่องสวยเลยน้องโรสครับพี่ใบกลมด่างสวยๆ 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดหลอดใหม่มาแล้วครับพี่โรส ใบกลมด่าง500 บาทจ้ะสวยๆเส้นกันครับพี่นี่เลยเต็มกล้องกันเลยทีเดียวเชียวไม้ใหม่กันต่อครับพี่สามเกลอสามเกลอนี่เลยด่างเหลืองตัดเม็ดแดงสวยๆครับพี่เนาะพื้นเขียวออกขาวเนาะด่างเหลืองเม็ดแดง3เกลอ 1,500 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วตอนโตสวยมากเด้อพี่ตัวนี้ไม้แรไม้กระแสปีนี้อีกหนึ่งต้นและต้นนี้ครับพี่ อยู่เย็นเป็นสุขหรือชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Happiness ครับพี่นี่เลยชื่อไทยก็อยู่เย็นเป็นสุขแหม ไม้เหลืองสวยครับพี่ไม้ด่างเหลืองตัดป้ายเขียวเม็ดแดงให้สวยครับพี่อยู่เย็นเป็นสุขตอนโตสวยมากอีกเช่นกัน 1,500 บาทครับพี่ไม้ใหม่ไม้แรงนะจ๊ะไม้ต้นนี้กระถาง 5.5 จำนวนในตลาดน้อยมากฝากไว้ด้วยครับพี่ไม้ใหม่ๆสวยๆเลยอยู่เย็นเป็นสุขครับเอาวางก่อนมาด้านนี้ มีออฟน้องออฟหน้าสวยน้องออฟหน้าสวยออฟติมัสครับพี่นี่เลยหน้าแดงด่างหน้าแดงตัดเหลืองสวยฉ่ำครับพี่ออฟติมัสใหญ่มองไม่เห็นกระถางเลยพี่เนาะใบเบลเลอร์เลย500 บาทครับพี่ออฟติมัสหน้าสวยๆฟอร์มใหญ่เต็มกล้องแบบนี้แบบนี้จะสวยๆเลย หน้าแดงสวยฉ่ำครับพี่นี่เลยจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนหันแนวหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่ยิ่งใบใหม่ยิ่งสวยยิ่งแดงหลอดใหม่มาแล้วครับพี่มวนต้วนแดงออกมาเลยนี่จ้ะนี่จ้ะหนึ่งเดียวในจักรวาล500 บาท 5.5 นิ้วสวยๆจากด้านข้างนี่เลยครับพี่หน้าแดงมากยิ่งเจอแดดเข้าไปนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะ500 บาทหนึ่งเดียวในจักรวาลและต้นนี้ไม้ใหม่ครับพี่ชื่อว่าเมืองหนองคายครับพี่ไม้ด่างเหลืองเนาะนี่เลยพื้นเขียวออกขาวด่างเหลืองเม็ดแดงเมืองหนองคายครับพี่สวยมากหลอดใหม่ด่างออกมาเลยรับประกันความด่างในหลอดใหม่ครับพี่ 1,500 บาทครับพี่ เมืองหนองคายสวยๆไม้ใหม่ไม้แรแจ่มแจ่มจึ้งจึ้งฝากไว้ด้วยจ้า